สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปการรีวิวรถมาหลายคลิปแล้วนะครับ ช่วงหลังนี้ก็จะเป็นการเป็นคลิปพาไปแข่งต่างประเทศล้วนๆเลยนะครับ คลิปนี้กลับมาแล้วครับ จะพามาชมทีเด็ดเลยสำหรับคลิปนี้ นั่นคือ Ducati Desmo สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ หลังจากที่ Ducati เนี่ยได้ประกาศเข้าสู่วงการมอเตอร์คอร์สเมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้พัฒนารถแข่งเริ่มจากการส่งแข่งขันในรายการชิงแชมป์อิตาลีเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ได้แชมป์มานะครับ ขับขี่โดยอเล็กซานเดอร์ ลูปิโนนะครับ นักแข่งอิตาลีด้วย และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทาง Ducati ก็ได้ส่งทีมลงทำการแข่งขันรายการ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี ในรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ มีนักแข่ง สอง คน มีแมทเทียกูดาดินีเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีเจเรมี่ซีเวอร์เบอร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในสนามแรกเปิดฤดูกาลมาก็คือคว้า holeshot ทั้ง สอง moto เลย แล้วก็ตอนนี้มีโพเดียมในรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สอง ครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าจับตามอง แล้วก็มีการเผยโฉมตัวรถออกมานะครับ เป็นทั้งคลิปทั้งรูปภาพว่าเมื่อไหร่จะมีการวางขายสักทีนะครับ จนได้มีประกาศออกมาแล้วว่าจะมีวางขายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นตัว สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี เท่านั้น ในปีนี้นะครับ มีแผนบุกที่ตลาดยุโรปเสร็จแล้ว ปีหน้านะครับ ก็ยังจะทำทีมแข่งส่งรายการ เอ เอ็ม เอ ทั้งมอเตอร์คอร์สแล้วก็ซูเปอร์คอร์ส เรียกได้ว่าบุกตลาดอเมริกาด้วยในปีหน้านะครับ ก่อนที่รถจะมีการวางขายอย่างเป็นทางการ ทาง Ducati ก็ได้มีการเปิดให้ทดสอบนะครับ จากนักทดสอบหลายๆชาตินะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันว่าหลังจากทดสอบไปแล้วเนี่ย นักทดสอบเขาให้ความเห็นอย่างไรบ้าง โดยการทดสอบครั้งนี้นะครับ มีขึ้นที่ประเทศอิตาลีครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตรถนะครับ ชิ้นส่วนทุกชิ้นเลยนะครับ ต่างๆเนี่ยผลิตที่อิตาลีเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีเพียงแบรนด์ที่อย่างเช่นโช้คอัพนะครับ ก็ทำที่ญี่ปุ่น แล้วก็อย่างอื่นที่เป็นแบรนด์จากต่างประเทศก็จะนำเข้ามา แต่หลักๆเลยเนี่ย ส่วนมากจะทำที่อิตาลีนะครับ Ducati Desmo สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ ยู เอส เอ เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็ลองคูณกันดูนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า rate ค่าเงินอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น ราคาก็ค่อนข้างจะแพงมากๆกว่ายี่ห้ออื่นเลยนะครับ แต่เขาก็บอกว่ายังไม่แพงเท่าที่คิดไว้ แต่รู้แหละว่ามันต้องแพงกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอน ดูรถ Ducati ที่เป็นรถทางเรียบ ราคาก็จะสูงกว่ายี่ห้ออื่นใช่ไหมครับ พอมาทำมอเตอร์คอร์สก็ยังคง rate ราคาที่สูงกว่ายี่ห้ออื่นอยู่ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสี่จุดเจ็ดแปด กิโลกรัม ไม่รวมเชื้อเพลิงนะครับ ถือว่าน้ำหนักเบาเลยทีเดียว เบากว่ารถญี่ปุ่น แต่ก็ใกล้เคียงกับรถยุโรปนะครับ เครื่องยนต์มีแรงม้าถึง หกสิบสาม แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเยอะมากๆนะครับ เยอะมากที่สุดกว่ายี่ห้ออื่นๆเลย ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมลองทำคลิปมานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ปลายๆนะครับ ยังไม่ถึง หกสิบ ส่วนรถยุโรปที่แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เท่านั้น ดูคาติม้าเยอะกว่ายี่ห้ออื่นที่มีแรงม้าสูงสุดถึง สอง ตัวนะครับ เครื่องยนต์ใช้ระบบวาล์ว Desmo ซึ่งเป็นระบบที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของดูคาติ ยี่ห้ออื่นไม่เหมือนแน่นอน ซึ่งระบบวาล์ว Desmo เนี่ยจะทำให้รอบเครื่องยนต์สามารถเร่งได้ถึงรอบสูงสุดแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะมีรอบสูงสุดอยู่ที่หมื่นกว่านะครับ หมื่นสอง หมื่นเจ็ด ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว Desmo เนี่ยเร่งรอบสูงสุดได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดก็คือไหลได้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งทางยาวยิ่งไหลปลาย เหมือนเราดูรถ MotoGP ที่ Ducati จะชอบแซงทางตรงจากยี่ห้ออื่นๆนะครับ นักทดสอบบอกว่าจุดนี้ถือเป็นจุดเด่นมากๆ แต่ในสนามโมโตคอร์สเนี่ยก็จะแตกต่างกับทางเรียบนะครับ เพราะว่าโมโตคอร์สจะไม่ค่อยมีสนามที่มีทางยาวมากๆสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เปรียบเฉพาะสนามที่มีทางยาวขึ้นเขาดันสูงๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสนามที่เลี้ยวเยอะเลี้ยวพับไปพับมานะครับ ความได้เปรียบตรงจุดนี้ก็จะไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ คอมเมนต์เรื่องเครื่องยนต์เนี่ย จังหวะลากเกียร์ยาวนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ดีมาก เครื่องยนต์ไม่สั่น แล้วก็จังหวะที่เรามาความเร็วสูงนะครับ ยกคันเร่ง เพื่อที่จะเข้าโค้งนะครับ ลงมารอบต่ำ พอเลี้ยวจากโค้งเสร็จปั๊บ ออกใช้รอบสูง เปิดคันเร่ง รอบเครื่องจะออกโค้งได้เร็วมากขึ้น แล้วก็จะขึ้นรอบจากรอบต่ำขึ้นไปรอบสูงทำได้ดีมากนะครับ ด้วยระบบวาล์วตัว Desmo นี้ทำให้รอบเครื่องค่อนข้างตอบสนองได้ดีมากๆเลย เขาให้คะแนนแบบถ้าเต็ม สิบ ก็ให้เต็ม สิบ เลยนะครับ ต่อมาครับ ฟังก์ชันระบบ traction control นะครับ ก็มีเกือบทุกยี่ห้อแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นนะครับ มี traction control เปิดเพื่อควบคุมจังหวะการเลี้ยวโค้งนะครับ ตัว traction เนี่ยจะไปปรับรอบเครื่องเพื่อให้เราเปิดคันเร่งได้เต็มคันเร่ง แล้วก็จะขึ้นแบบนุ่มนวลทำให้ท้ายมันไม่สไลด์ออกเวลาเราเข้าโค้ง แต่ Ducati นะครับ มาล้ำอีกแล้ว Ducati จะมีเซ็นเซอร์ในตัวรถมากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ นอกจากล้อหลังแล้วยังมีที่ระบบคลัตช์มีที่ระบบเครื่องยนต์อีก ทำให้มันมีจุดเซ็นเซอร์มากกว่ายี่ห้ออื่น แล้วก็สามารถ ปรับ traction control เนี่ยปรับได้ หลายแบบกว่ายี่ห้ออื่น ยกตัวอย่างเช่น ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะปรับได้แบบเดียวคือเปิด traction กับปิด traction แต่ว่า Ducati จะสามารถเปิด traction แล้วก็เลือกจุดที่จะเปิดได้ในสนามนะครับ ถ้าเราต้องการ เปิด traction เฉพาะเวลาเลี้ยวโค้งก็สามารถเปิดได้ แล้วก็สามารถปิด traction เวลาเราขึ้นเนิน ผ่านลูกระนาดหรือว่าลอยกลางอากาศได้ ก็จะทำให้ รอบเครื่องมันสามารถปรับกลับไปกลับมาได้ครับ จังหวะเรา shoot ออกจากโค้ง เราต้องการรอบเครื่องที่มันขึ้นเร็วเหมือนปกติ พอจังหวะเข้าโค้งต้องการรอบเครื่องที่มัน drop ลงมา เพื่อที่จะใช้คันเร่งได้ดีมากขึ้น รอบเครื่องไม่สไลด์ออก ตัวนี้ก็สามารถทำได้ สามารถปรับได้สำหรับตัวฟังก์ชันของ traction control เนี่ยปรับได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถปรับจูนผ่าน Wi-Fi ของ Ducati App ได้เลย นอกจากนั้นในแอปของ Ducati ก็สามารถปรับลูกเล่นได้อีกหลายอย่างนะครับ เหมือนกับแอปของยี่ห้ออื่นที่เขาทำกันมา อย่างเช่นปรับ Engine Brake ได้ ปรับ Launch Control ได้เวลาออกตัว มี Quick Shift แล้วก็ปรับ Map ได้นะครับ ก็เป็น basic ทั่วไปที่ยี่ห้ออื่นมีกันเกือบทุกแบรนด์แล้ว ระบบเบรกนะครับ Ducati ก็คือเป็น partner ร่วมกันมากับ Brembo นานมากๆแล้ว ระบบเบรกเป็น Brembo ทั้งหน้าหลัง คลัตช์ก็เป็น Brembo เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ ยางหน้าหลังเป็นของ Pirelli โช้ค จะเป็นของ Showa นะครับ โช้คหน้าใช้ระบบสปริง แล้วก็หลังก็เป็น Showa สปริงเหมือนกัน ระบบตัวโช้ครุ่นนี้นะครับ จะเหมือนกับ ของคาวาซากิที่ใช้ Showa เหมือนกันนะครับ ทางนักทดสอบให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ ก็ดูภายนอกแล้วก็เหมือนกับคาวาซากินะครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้คาวาอยู่ด้วย ก็ดูแล้วไม่มีความแตกต่างสำหรับตัวโช้คนะครับ โซ่เป็นของ ดี ไอ ดี ขอบล้อเป็นของ Excel นะครับ เฟรมเป็นเฟรมอลูมิเนียม แล้วก็เปลือกพลาสติกนะครับ จะมีการดีไซน์ แตกต่างจากยี่ห้ออื่น ก็คือ Ducati เนี่ยนำเสนอมาแล้วว่าเขาจะดีไซน์เปลือกพลาสติกไม่ให้มีรอยเชื่อมต่อ หรือว่า จะไม่ให้รอยเชื่อมต่อเนี่ยไปเกี่ยวกับรองเท้าหรือว่ากางเกงเวลาผู้ขับขี่ขยับตัวในสนามได้นะครับ บางยี่ห้อเขาทำเปลือกพลาสติกมา มันจะมีจุดเชื่อมต่อระหว่าง ปีกหม้อน้ำบังโคลน หรือว่าป้ายเบอร์นะครับ ส่วนมากแล้วตรงช่วงป้ายเบอร์ข้างกับปีกหม้อน้ำมันจะชอบไปเกี่ยวกับรองเท้าบ้าง เกี่ยวกับกางเกงบ้าง เวลาขี่มันก็จะติดนะครับทำให้ขยับตัวติดขัดบ้าง แต่ Ducati เขาแก้ไขตรงจุดนี้มาแล้วทำให้เปลือกพลาสติกของ Ducati มันเรียวแล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นชิ้นเดียว ขยับตัวในการขับขี่ได้สะดวกครับ หลังจากทดสอบแล้วนะครับ นักทดสอบก็ให้คะแนนโดยรวมภาพรวมมาว่าเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากนะครับ ก็คือรอบต้นขึ้นเร็ว แล้วก็รอบกลางปลายไหลลึกนะครับ น้ำหนักตัวรถเบา แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลูกเล่นเยอะ ถือว่าเป็นรถที่ล้ำสมัย แล้วก็สมกับราคาที่แพงกว่ายี่ห้ออื่นจริงๆนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าประเทศไทยจะมีใครสั่งเข้ามาหรือเปล่า ราคาก็คือแบบโอ้โหแรงมากๆเลย นะครับ ผมรู้ราคามาก็โหน่าจะ จากคร่าวๆนะครับ สามารถซื้อรถที่เป็นรถญี่ปุ่นได้สองคันเดิมๆเลยนะครับ ถ้าราคารถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับ สี่ร้อยสิบ รถใหม่ก็อยู่ประมาณ สามแสน กลางๆนะครับ ประมาณ สามแสนห้า สามแสนเจ็ด นะครับ แต่ว่า Ducati เนี่ยก็คูณสองเข้าไปนะครับ ก็ หกแสนกับ เจ็ดแสน ได้นะครับสำหรับตัว Ducati เมื่อนำเข้ามาประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าจะมีใคร อยากเป็น number one สำหรับ Ducati แล้วก็ ใครจะเป็นความแปลกใหม่คนแรกในประเทศไทยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เมื่อมีคนใจถึงนำเข้ามาแล้ว ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะทดสอบตัวเป็นๆนะครับ ตัวจริงๆมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ